หลอนทุกคืน มาย หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี ผู้รักธรรมชาติและการผจญภัย เธอเบื่อชีวิตในเมืองที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ จึงมองหาสถานที่เงียบสงบเพื่อพักผ่อน เธอเลือกเดินทางไปยังอุทยานแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ซึ่งยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก อุทยานแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องป่าที่อุดมสมบูรณ์และเงียบสงบ แต่ก็มีข่าวลือแปลกๆ เกี่ยวกับเสียงประหลาดที่ผู้มาเยือนบางคนเคยได้ยินในป่า เมื่อมาถึง ไมค์พบกับลุงเดช เจ้าหน้าที่อุทยานผู้ดูแลพื้นที่ เขาพาเธอไปที่กระท่อมไม้หลังเล็กซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบ ไม่มีใครพักที่นี่มานานแล้วนะหนู ลุงเดชพูด เพราะอะไรเหรอคะ ไมค์ถามด้วยความสงสัย ลุงเดชนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆว่า ที่นี่มันมีเสียงแปลกๆ บางทีหนูอาจได้ยิน แต่ถ้าหนูอยู่เงียบๆ มันก็จะไม่รบกวนอะไร คำพูดของเขาทำให้ไมค์รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แต่เธอพยายามปลอบตัวเองว่า มันอาจเป็นแค่เรื่องเล่าขู่เด็ก ในคืนแรก ไมค์นอนหลับไปพร้อมกับเสียงแมลงร้องในป่า แต่ช่วงกลางดึก เธอตื่นขึ้นเพราะเสียงกระซิบเบาๆ ที่ลอยมาจากด้านนอก ไมค์ ไมค์ เธอเปิดไฟฉายและส่องออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเพียงเงาของต้นไม้พลิ้วไหวตามแรงลม แต่เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องมองเธอ รุ่งเช้า ไมค์เดินออกมาสำรวจรอบกระท่อม เธอพบรอยเท้าขนาดเล็กที่มีลักษณะเหมือนรอยเท้าคน แต่มีนิ้วมากกว่าปกติ เธอเดินลึกเข้าไปในป่า และพบวงกลมหินที่ตั้งเรียงกันอยู่บนพื้น ตรงกลางวงมีตุ๊กตาไม้ขนาดเล็กวางอยู่ ท่าทางของตุ๊กตาเหมือนคนที่กำลังคุกเข่าขอความช่วยเหลือ ไมค์รู้สึกถึงบรรยากาศอึดอัดแปลกๆ จึงรีบกลับไปที่กระท่อม คืนที่สอง ขณะที่ไมค์พยายามข่มตาหลับ เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากประตูหน้ากระท่อม ก๊อก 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 เธอหยิบไฟฉายและเดินไปเปิดประตู แต่ไม่พบใคร เมื่อเธอหันหลังกลับ เธอเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนผ่านกระจก เงานั้นมีลักษณะคล้ายเด็กตัวเล็กๆ เธอรีบเดินไปเปิดไฟ แต่เมื่อแสงไฟสว่างขึ้น เงานั้นหายไป วันถัดมา ไมค์ออกสำรวจป่าอีกครั้ง คราวนี้เธอเดินไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ที่ดูผิดปกติ กิ่งของมันเหมือนมือมนุษย์ และรากของมันโผล่พ้นพื้นดินเหมือนขา เธอรู้สึกเหมือนต้นไม้กำลังมองเธอ และเมื่อเธอเอื้อมมือไปแตะที่เปลือกไม้ เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่าแตะมัน หนีไปซะ เธอพลาออกอย่างรวดเร็ว และรีบกลับไปที่กระท่อม ไมค์เผชิญหน้ากับลุงเดชในวันรุ่งขึ้น และเล่าเรื่องที่เธอเจอทั้งหมด ลุงเดชถอนหายใจหนัก ก่อนจะเล่าเรื่องราวในอดีต ที่นี่เคยมีพิธีกรรมโบราณที่ต้องสังเวยวิญญาณเด็กให้เจ้าป่า วิญญาณเด็กเหล่านั้นยังคงติดอยู่ในป่านี้ พวกเขาไม่อาจไปไหนได้ เพราะความแค้นของพวกเขายึดโยงที่นี่ไว้ ลุงเดชเตือนว่า หากเธอได้ยินเสียงกระซิบอีก เธอไม่ควรตอบกลับหรือออกจากกระท่อมตอนกลางคืน ในคืนสุดท้าย เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้มีเพียงเสียงเดียว แต่เป็นเสียงของเด็กหลายคนที่พูดพร้อมกัน ช่วยเราด้วย อย่าไป เธอลุกขึ้นและพบว่าประตูเปิดเอง เด็กหลายคนในร่างซีดขาวยืนล้อมรอบกระท่อม พวกเขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น หนึ่งในนั้นพูดว่า เธอจะเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา ไมค์พยายามวิ่งหนีเข้าไปในป่า แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน เธอก็วนกลับมาที่กระท่อมเสมอ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ มาจับที่ขาของเธอ และเธอก็ล้มลง เธอหันกลับไปมอง และพบว่าเด็กเหล่านั้นกำลังคลานเข้ามาหาเธอ เธอตื่นขึ้นมาในวงกลมหิน ตุ๊กตาไม้หลายตัวรายล้อมเธอ เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหัวของเธอ ลุงเดชและเจ้าหน้าที่อุทยานพบเพียงกระท่อมที่ว่างเปล่า และตุ๊กตาไม้ที่มีใบหน้าคล้ายเธอวางอยู่ตรงกลางวงกลม เสียงกระซิบในป่ายังคงดังต่อไป เพื่อรอคอยเหยื่อคนต่อไปที่กล้าท้าทายอาถรรพ์ จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องเสียงกระซิบในป่า ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ